สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะนะคะ สวัสดีแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านค่ะ อัญญรินรถไถมือสองค่ะนะคะวันนี้พามาชมนะลูกค้าสินค้าหน้าร้านกันค่ะสำหรับคันแรกลูกค้าเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ขายสดนะลูกค้าอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะโปรส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เลยรถสวยๆค่ะคันถัดมาค่ะลูกค้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะสำหรับคันนี้รถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นค่ะ ตัวรถใบมีดเดนิน่าผ่านหลังและก็โรตารี่ลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ ขายสดนะคะ ส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับคันถัดมาค่ะนะคะ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี สำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะสามารถวางดาวได้นะลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ วางดาวได้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถสวยๆค่ะ หกร้อย ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ขอโทษทีค่ะ คันนี้อยู่ที่ หกร้อยสอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ปี หกหก สำหรับคันถัดมาคันนี้สวยกิ๊กเหมือนกันค่ะลูกค้านะคะ สองร้อยแปดสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ นะลูกค้าสำหรับคันนี้เลยลูกค้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น ค่ะลูกค้าวางดาวอยู่ที่คันนี้วางดาวอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ รถสวยเลยนะลูกค้าสำหรับคันล่าสุดนะลูกค้าใหม่ล่าสุดเลย แอล สี่ศูนย์สองแปด ค่ะ สำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ ราคาจะอยู่ที่นะคะคันนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น นะลูกค้านะคะ ลูกค้าโปรส่วนลดอยู่หน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อุปกรณ์ตัวรถใบมีดได้หน้าผ่านนะคะ ลูกค้าผ่านไถนะคะ ตัวนี้จะดาวอยู่ที่เป็น หมื่นห้าพัน ค่ะนะคะงวดมีทั้งรายเอ่อรายเดือนนะคะลูกค้า หก เดือนครั้งนะคะ ลูกค้าล่วงหน้านะคะ ลูกค้างวดใหญ่ล่วงหน้าค่ะนะคะ แล้วก็รายปีนะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะรถทางร้านสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ